สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง T by T หรือว่า Tomorrow by Together นะครับ ที่ในวันนี้นั้นวันที่ เก้า พฤษภาคมก็จะได้มีการคัมแบ็กอย่างเป็นทางการแล้วกับเพลง Good Boy Gone Bad นะครับในเวลา สี่ โมงเย็นของวันนี้นั่นเองนะครับซึ่งในตอนนี้นั้นเนี่ยนอกจากจะมีข่าวดีในการคัมแบ็กของ T by T แล้วหนุ่มๆทั้ง ห้า คนของเรานะครับยังปังมากๆเลยกับยอดขายนะครับยอดพรีอัลบั้มในตอนนี้นั้นเนี่ยในวันนี้นะครับก็มีข่าวดีออกมาว่ายอดพรีอัลบั้มก่อนวางขายจริงๆนั้นของอัลบั้มนี้นะครับมียอดขายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่หก ล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งยอดสั่งซื้อล่วงหน้าจำนวน หนึ่งจุดสี่หก ล้านหรือว่ายอดพรีออเดอร์นี้นะครับก็มาจากทั้งในประเทศเกาหลีแล้วก็ต่างประเทศเลยและดูเหมือนว่ายอดสั่งซื้อนี่ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเรียกได้ว่า T by T นั้นเนี่ยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากเลยแถมแฟนๆเนี่ยก็น่าจะอดใจรอกันมากๆเลยนะครับกับอัลบั้มครั้งนี้หลังจากที่ห่างหายจากอัลบั้มก่อนหน้านั้นเนี่ยไปนานพอสมควรเลยในวันนี้นะครับ T by T ก็ได้มีการกลับมาพบเจอกับแฟนๆอีกครั้งหนึ่งแล้วยังไงก็มารอติดตามกันนะครับว่าเพลงเต็มๆของ Good Boy Gone Bad นี่นะครับจะเป็นยังไงกันบ้างแต่ที่แน่ๆการเปลี่ยนลุคครั้งนี้ของหนุ่มๆ T by T นั้นเนี่ยทำเอาแฟนๆที่เป็นสาวๆนั้นใจสั่นใจละลายกันไปเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าลุคแต่ละคนนั้นเนี่ยกลับมาครั้งนี้ดูเท่ดูหล่อแล้วก็ดู bad กันมากๆเลยใครเป็นเมนของใครกันบ้างชื่นชอบลุคใหม่นี้ของใครกันบ้างยังไงเนี่ยก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับรวมไปถึงใครคิดว่าเพลงจะเป็นยังไงเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยเช่นกันและอีกหนึ่งเรื่องนะครับสำหรับอัลบั้มครั้งนี้ที่มียอดขายยอดสั่งซื้อพรีออเดอร์ในตอนนี้นั้นเนี่ยสูงมากๆเลยทุกคนคิดว่ายอดโดยรวมทั้งหมดจะเป็นยังไงกันบ้างในอัลบั้มนี้ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์มาพูดคุยเมาท์มอยกันเกี่ยวกับการคัมแบ็กครั้งนี้ของ T by T หรือว่า Tomorrow by Together กันนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับยอดพรีออเดอร์อัลบั้มทะลุ หนึ่งจุดสี่หก ล้านอัลบั้มเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ T by T สำหรับในวันนี้ก็อย่าลืมติดตามการคัมแบ็กแล้วก็การปล่อยเพลงพร้อมกับ เอ็ม วี ของ T by T ในเพลง Good Boy Gone Bad กันนะครับทุกคนสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม OMK KPOP ไว้ด้วยนะครับสำหรับในเรื่องราวต่อไปเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรในวงการ k-pop มาเล่าให้ทุกคนฟังรวมไปถึงเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ T by T ก็รอติดตามกันไว้ได้เลยสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้จริงๆแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับ